สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Walk ไปเรื่อยนะคะ กลับมาอีกครั้งแล้วสำหรับสัปดาห์นี้นะ คุณถ่ายโต๊ะพองทำไมล่ะ ก็มานี่ <laughs> ไม่ได้ให้ดูโต๊ะพอง <laughs> โต๊ะพองก็คือมีโฟมมันปิดอยู่แล้วลมมันเป่ามันก็เลยพองเฉยๆทุกคน โต๊ะไม่ได้เป็นอะไรนะ เห็นมันดูมันมีอะไรใช่ไหมแต่จริงๆคือมันเป็นลมเป่าเฉยๆ นี่วันนี้จะมาอัปเดตของใหม่กันนิดนึงว่ามีอะไรยังไงเข้าใหม่บ้างแน่นอนว่าโซฟิเทลล่าสุดตอนนี้อัปเดตนะวันนี้เลยนะ มีห้าฟุตเข้ามาแล้ว มีห้าฟุตเข้ามาแล้วนะโซฟิเทลตู้บานเลื่อนไซส์สองเมตรนะคะโต๊ะเครื่องแป้งเราก็เตียงนะคะเป็นไซส์งานห้าฟุตหกฟุตเตียงเนี่ยคือเลือกได้สองไซส์เลยราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเป็นโปรเปิดเปิดร้านให้นะคะใครอยากได้น้องคนนี้ inbox มาสอบถามได้และเปิดตัวของใหม่กันอีกหนึ่งอย่างคือตัวนู้นโต๊ะทำงานซึ่งจริงๆถามว่าใหม่มากไหมจริงๆทีมแอดมินของเราได้มีการใช้แล้วเราใช้กันอยู่แต่ว่าเฮ้ยลูกค้ามีคนสนใจไงเดินเข้ามาในออฟฟิศเราขอดูหน่อยเบื้องต้นอะไรอย่างนี้เพราะว่าโทนสีนี้ก็คือใช้ได้ใช้ค่อนข้างแข็งแกร่งอึดถึกทนใช้ได้สมบุกสมบันนะคะปลั๊กเปิร์กอะไรก็ใช้ได้หมด
ติดอยู่อย่างเดียว ติดอยู่อย่างเดียวมันมันไม่มีแบบว่าลิ้นชัก
อ๋อมันไม่มีลิ้นชักที่สำหรับวางพวกคีย์บอร์ดต่างๆอันนี้อาจจะต้อง add on เพิ่มกันมาเองนะคะทุกคนนะซึ่งอันนี้จะเป็นของใหม่เดี๋ยวมะนาวเพิ่มราคาให้ว่าเดี๋ยวขึ้นราคาให้ว่าประมาณเท่าไหร่ละกันแต่นอกจากของใหม่จะอัปเดตวันนี้แล้วเนี่ยเรามีในส่วนของงานครัวด้วยเพราะว่าครัวเนี่ยมีประเด็นแตกย่อยยับแบบมากมายมากว่าเฮ้ยครัวเราดราม่าสุดๆไวรัลเป็นแบบดูคนดูเป็นล้านอ่ะคนคอมเมนต์เป็นแสนนะเธอว่าครัวเราก้องแกงหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะพามาดูการพิสูจน์วันนี้แล้วก็อีกหนึ่งงานมาใหม่นะคะนั่นก็คือเก้าอี้อีสเตอร์อันนี้สีใหม่ล่าสุดสีเทาเข้มมาใหม่ล่าสุดนะคะมีไม่เยอะนะคะใครอยากได้ต้องรีบจับจองเนาะสำหรับน้องอีสเตอร์นะคะแล้วก็ลายใหม่ของโต๊ะกลางขนาดเป็นงานคู่ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คือตอนนี้จะมีสองโทนละจะมีโทนเทากับโทนน้ำตาลเลือกได้งานนี้ใครมาไวได้เลือกนะคะราคาชุดละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหมือนเดิมให้ราคาเดิมอันนี้ลายใหม่ก็คือจะมีงานเทากับงานน้ำตาลมาลองเลือกได้แต่ base on ยังเป็นสีขาวคู่อยู่แบบนี้เพราะฉะนั้น inbox สอบถามได้เลยเพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ของใหม่อีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันมีตรงไหนอีกไหมคะพี่แมนของใหม่
มีมีมี
ของใหม่อยู่ตรงไหนจ๊ะ
ลองไปดูโซนนู้นไหม
โซนนู้นอ่ะเป็นพวกงานตู้โชว์ต่างๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเดินนำเลยพี่แมนเดินนำเพราะว่างานตู้โชว์ตอนนี้มะนาวจะมีทั้งไซส์เขาเรียกว่าไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์เล็กซึ่งจริงๆอ่ะ body ที่หลักๆที่เราขายกันอ่ะก็จะมีงานสี ash grey กับสีขาวคือตรงนู้นที่ทุกคนเห็นอยู่ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตามมาเลยครับทุกคน นี่แกงนี้ จะมีงานตู้โชว์ตู้รองเท้าตัวนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ตัวนี้กว้าง แปดสิบ เซน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย เนาะตัวนี้กว้าง ห้าสิบ แต่ลึก หกสิบ นะ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ตัวนี้กว้าง ห้าสิบ ลึก หกสิบ เหมือนกัน แต่เป็นสีขาว body ส่วนอันนี้ body สี ash grey ส่วนอันนี้กว้าง หกสิบ แต่ลึกแค่ สี่สิบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคาเลยต่างกันนะคะ ทุกคนก็มี body ให้ดูสองสีเหมือนกัน ส่วนตู้โชว์ตู้อะไรตรงนี้ พวกตู้พตู้พระโต๊ะหมู่บูชา ก็ยังคงมีอยู่ inbox สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ อันนี้มะนาวฝากไปด้วยนะคะ ส่วนใครที่ถามหาน้องเทียน่าของเข้าแล้วนะ เทียน่าของเข้าแล้วนะคะ ของมาแล้วอ่ะเดี๋ยวรีบเร่งจัดส่งให้เลยใครที่นัดนัดกันไว้นี่บอกเลยว่าได้แน่นอน มีตอนนี้จะเป็นไซส์หกฟุตค่ะทุกคนหกฟุตนะคะ มีงานเตียง มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้ข้างเตียง แล้วก็โต๊ะทีวีให้ ยกเซตให้ในราคาเดิม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ราคานี้ไม่รวมที่นอนนะ ที่นอนซื้อเพิ่มมีโปรโมชั่นลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ อ่ะ มา last one สำหรับ สอง เซตนี้ งาน grand opening หกที่นั่ง จริงๆ เมื่อเช้าเหมือนจะหมด แต่มีหลงสต็อกอยู่ประมาณอย่างละหนึ่งอย่างละสอง คือเซตนี้ เซตนี้ อันนี้ไม่รวมตัวโชว์ อันนี้คือราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ได้เก้าอี้หกตัว อันนี้คือลายแรก ลายที่สองคือลายสีดำตัวนี้ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รีบจองนะคะสำหรับงาน grand opening หกที่นั่งในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้เป็นหิน Sinter Stone นะคะ Sinter Stone อันนี้ฝากไว้ด้วย สนใจตัวไหนนะคะ inbox สอบถามได้ เพจ Facebook Klong9เฟอร์นิเจอร์นะคะ ส่วนสี่ที่นั่งมีสองลายตอนนี้ คือลายเดียวกันเลยกับตัวใหญ่ แต่สี่ที่นั่งเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะคะ สนใจตัวไหน inbox สอบถามได้อุ้ย ตัวไหนยิ้มกล้องหน่อยยิ้มกล้องหน่อย ยิ้มกล้องหน่อยทุกคนยิ้มกล้องหน่อย นี่ค่ะ ผมทรงใหม่ค่ะ มันเห็นไหมมันเห็นไหมผมทรงใหม่นะคะทุกคนนะ ผมทรงใหม่ล่าสุดนะคะ ตัดออกอากาศด้วยนะคะ ผมผมทรงใหม่ทุกคน นาวหยุดไปวันหนึ่ง กลับมา ได้เพื่อนใหม่ เปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่ามีคนบอกว่าเขาเหมือนนักร้องชาติหนึ่ง ซึ่งพี่แมนไม่พร้อมจะเหมือนชาตินี้นะชาติที่มีประเด็นกับเราอยู่ ก่อนจะไปดูงานครัวถ่ายตู้หนังสือตัวสีลายไม้นะให้หน่อยได้ไหม ตัวสามพันห้าร้อยเก้าสิบ ตัวที่มีลิ้นชัก เดี๋ยวขึ้นรูปรีวิวให้ดู เพราะว่าอันเนี้ยมีลูกค้าสั่งไปวางสองตู้ต่อกัน น่ารักมาก เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู แล้วก็มีอีกหนึ่งงาน rare item น้องธัญญาไซส์สามฟุตครึ่ง ราคาเดี๋ยวขึ้นให้ด้วยนะคะจำไม่ได้นะคะสามฟุตครึ่งปกติขายแต่หกฟุตมา
เข้าประเด็นเลย
เข้าประเด็นเลยคือต้องบอกก่อนว่าคลิปเนี้ยเดี๋ยวขึ้นรูปคลิปให้ดูคลิปอันเนี้ยเป็นคลิปที่เราแนะนำครัวเซตหนึ่งที่เป็นรุ่นฟังก์ชันสีชมพูไปแล้วมีประเด็นไวรัลประมาณว่า ครัวดูกองแก๊งไม่สมราคาครัวดูไม่ไม่น่ารักไม่สวยดูแพงดูอะไรเกินไปอาจจะเป็นเพราะว่าคลิปนั้นน่ะมะนาวพูดถึงแค่ว่าขนาดเท่าไหร่ แล้วได้ฟังก์ชันอะไรบ้างแต่อาจจะไม่ได้ลงเรื่องของรายละเอียดแล้วก็วัสดุต่างๆที่จะได้รับในครัวนั้นๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพามาดูงานครัว
เดี๋ยววันนี้เราพาดูเลยวัสดุ
ของร้านเราว่าใช้วัสดุอะไร สำหรับใครที่เพิ่งดูนะใครที่ไม่เคยรู้มาก่อนดูคลิปนี้ได้เลยอย่างแรกคือครัวของร้านเราอะที่เห็นสีขาวๆอย่างเงี้ยกรอบตรงเนี้ย รวมถึงข้างในด้วยนะ ตรงนี้นะ อ่ะตรงชั้นนี้นะ เปิดออกมาตรงนี้นะตรงนี้ข้างในตรงนี้ที่เป็นกรอบโครงสร้างทั้งหมดมะนาวใช้อลูมิเนียม
โอ้ไม่ใช่พลาสติก
ไม่ใช่เหล็กหุ้มอลูมิเนียมไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่ พี วี ซี แต่เป็นอลูมิเนียมแล้วเราเอาไปอบสีเหมือนรถยนต์เพราะฉะนั้นสีจะค่อนข้างติดทนติดนานมีมาตรฐานมอกด้วยถ้าไม่เชื่อนะทัก inbox มาขอดูสติกเกอร์ของตัวอลูมิเนียมได้หนูมีสติกเกอร์ให้แล้วก็มีอะไรอีก มือจับ
ไม่จับเป็นไรครับ
มือจับเนี่ยจริงๆที่ร้านมีประมาณ สองสาม รุ่นถ้าเป็นไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามใช้คำนี้ทั้ง สองสาม รุ่นนั้นหนูใช้เป็นสแตนเลสเท่านั้น ไม่ใช่พลาสติก เป็นสแตนเลสเท่านั้นเพราะฉะนั้นมันจะอึดถึกทนไม่ได้ใช้ไปห้าปีแล้วมันแตกกลางครึ่งหักครึ่งไม่มีอย่างที่สามคือถ้าในคลิปนั้นเนี่ยจะเป็นบานเปิดรุ่นนี้ บานเปิดรุ่นนี้จะเป็นข้อพับแบบนี้ เวลาปิดคืออยู่เลย อยู่กับที่มียางรองให้ใช้รีเวทในการยึดสำหรับงานอลูมิเนียมตรงนี้เรียบร้อย top ไม่ได้ top กระเบื้องอันนี้หนูจะใช้งานแกรนิต เดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวบอกว่าตัวนี้เตรียมหรือเปล่าเดี๋ยวให้ดูตัวอื่นด้วย นี่ตัวนี้ นี่ก็ top แกรนิต เหมือนกันโครงสร้างนี่ก็อลูมิเนียมเหมือนกันแต่อันนี้เป็นบานตัว top สุดของร้านไม่ใช่บานแบบในคลิปแต่มือจับหนูให้เป็นตัวสแตนเลสเหมือนกัน option ต่างๆทุกอย่างโครงสร้างโครงสร้างสีดำก็ใช้งานอลูมิเนียมอบสีดำเหมือนกันซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าใน option ที่มะนาวแจ้งอะลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนสลับสับย้ายเพิ่มนู่น add on เพิ่มนี่นั่นโน่นได้หมดเพิ่มความสูงลดความเตี้ยได้หมดเลยเพิ่มฟังก์ชันใส่จานอย่างนี้ เพิ่มได้สั่งเป็นกล่องทรงสูงสั่งได้อะตัวอย่างงานสามเมตร อันนี้สามเมตรนะพร้อมเครื่องดูดควันพร้อมเตาแก๊สอ่างล้างจานพร้อมซิงน้ำต่างๆทั้งหมดตรงนี้ทุกคนคิดว่าขายเท่าไหร่ หนูขายหน้าร้านจริงๆคือ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าเป็นสมาชิกหนูให้ในราคาโปรเหลือ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ซึ่งราคานี้หนูให้อภิสิทธิ์เพิ่มเติมอีก
ยังไงครับ
เครื่องดูดควันหนูมีให้เนาะเตาแก๊สหนูมีให้เนาะอ่างหนูมีให้ทุกอย่างครบหมดไม่พอหนูอนุญาตให้สลับฝั่งได้โดยไม่คิดเงินเพิ่มเลยสักบาทเดียว ถ้ารุ่นไหนมีตัวที่คว่ำจานแบบนี้ให้หนูแถมให้อย่างน้อยสองตะแกรงแถมให้อย่างน้อยสามสิบใบ รุ่นไหนมีลิ้นชักอันใหญ่ๆไซส์เท่านี้ หนูเพิ่มที่ใส่ช้อนให้ มีอีกนะถ้ารุ่นไหนที่มันมี option สำหรับวางพวกไมโครเวฟต่างๆ ปลั๊กไฟหนูมีให้ครบ
มีให้เลยเรียบร้อย
มีให้เลยเรียบร้อยไฟด้านบนรุ่นมีหลังคาหนูเพิ่มให้ทำสายไฟแยกให้มาตรฐานมอกทุกอย่างเพราะฉะนั้นอันนี้คือครัวที่ใช้ได้จริงหนักไหมน้ำหนักค่อนข้างเยอะแต่ตั้งในครัวทั่วไปได้นะคะทุกคนถามว่าเฮ้ยครัวมันเป็นอย่างนี้แล้ว มันมี option มีอะไรเพิ่มเติมอีกไออย่างบ้านเนี้ย เขาก็เอาครัวสองสามรุ่นมา adapt ต่อกันก็เป็นงานรุ่นตัวนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษของลูกค้าจาก บางคอแหลมกทมอันนี้ก็สั่งได้อ่าหรืออยากได้เคาน์เตอร์ที่ไซส์ลึกเป็นพิเศษ อันนี้อาจจะห่อแล้วอาจจะไม่เห็นอาจจะไม่มีภาพไปขึ้นด้วยแต่จริงๆคือครัวเราลึกหกสิบลูกค้าท่านนี้สั่งลึกเก้าสิบ
อืมก็จะกว้างขึ้น
สั่งได้
สั่งได้
สั่งได้หรือจะสั่งเพิ่ม option อื่นๆ แบบนี้ ช่องไมโครเวฟแบบนี้ ตรงนี้ได้หมดเลยเดี๋ยวไม่เชื่อว่าปลั๊กเรามาตรฐานมอกเดี๋ยวให้ดูตัวนี้
มีมีไหมดูปลั๊กดูปลั๊กไหมครับ
นี่นี่นี่ นี่ มาตรฐานมอกทุกอย่างนะคะมีรับรองมีมาตรฐานมีนี่ทุกอย่างหนูทำถูกต้องตามกฎหมายหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูคำนึงถึงการใช้งานเป็นหลัก
ไม่ใช่ของคนบ้านนะ
ไม่ใช่ของแบบว่าของแบบอะไรไม่รู้แล้วเอามาใช้ไม่มีหนูให้อย่างดีอะตัวนี้ นี่
อ่ะอย่างตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
option ตัวนี้ขาย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย พร้อมอ่างพร้อมตะแกรงพร้อมก๊อกอันใหญ่อย่างนี้พร้อมที่คว่ำจานอย่างนี้สองจุดชั้นสไลด์สองอันใต้อ่างหนูบุกันน้ำให้ครบ แล้วตัวท่อน้ำที่หนูใช้รุ่นใหม่อ่ะเป็นท่อสำหรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้ เป็นท่อสำหรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้ทุกคนอันนี้คือบอกเลยว่าเราทำให้เต็มที่แน่นอนตัวนี้ไซส์หนึ่งเมตรห้าสิบ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ไอะอย่างตัวเมื่อกี้ข้างนอกถ้าลูกค้าเปลี่ยนสีเนี่ยราคาเดิม แต่ต้องมีเครื่องดูดควันด้วยนะอันนี้หนูไม่ได้ยังยังไม่ได้ใส่เครื่องดูดควันให้แต่มีเครื่องดูดควันด้วยใส่ได้เหมือนกันทำได้เหมือนกันนะคะใกล้ๆแค่ไหนลูกค้าลองทักมาถามได้อย่างเชียงใหม่
อ่าเชียงใหม่เรามีไปส่งให้
นี่แต่ไปส่งวันที่สี่พฤศจิกายนนี้เชียงใหม่เจ้าเจอกันแน่นอนนะคะไม่ได้เจอเจอพี่ช่างนะไม่ได้เจอหนูนะจะไม่เจอหนูนะมีอะไรอีกที่ลูกค้าบางคนสงสัยสมมุติว่าพี่จะ add on ฟังก์ชันเช่นเรื่องของขา
อืม
ขาทึบขาโล่ง
อ๋อค่ะแล้วก็มีให้เลือกอีก
มีให้เลือกสอง option และราคามีผลนะคะและราคามีผลนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าลูกค้าเลือกเป็น รุ่นเอาไหนดีใกล้ๆกันตัวนี้ละกันเมตรห้าสิบ เมตรห้าสิบแบบเรียบ มีขาทึบแบบนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าลูกค้าเลือกเป็นขาโล่ง
ดูไหม
โล่งคือคล้ายๆอย่างนี้ แต่ไซส์เมตรห้าสิบเหมือนเดิมนะ เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้คิดเพิ่มลูกค้าเลยคือการย้ายสลับฝั่งอ่างตรงนี้ ไม่ว่าจะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ เคาน์เตอร์ตู้ครัว หนูให้เปลี่ยนฝั่งได้หมด เพราะเราคำนึงถึงการใช้งานจริงของลูกค้า ว่าอุ๊ยท่อลูกค้าอยู่ฝั่งนี้ ท่อลูกค้าอยู่ฝั่งนั้น หรือท่ออยู่ตรงกลางอ่ะก็ทำได้นะ ถามว่าประมาณ สาม เมตร สอง เมตร ประมาณราคา สองสาม หมื่น ทำได้ไหม ทำได้ค่ะลูกค้า ทำได้ แต่มันก็จะมี option ที่แตกต่างกันไป เช่น ในเรื่องของอาจจะไม่ใช่ตัวรุ่นบานฟังก์ชันพิเศษ อาจจะเป็นตัวบานทรง slim แบบนี้ ที่เปลี่ยนจากข้อพับต่างๆ ให้เป็นตัวสวิงบนล่าง แล้วก็ใช้แม่เหล็กในการยึดปิด แต่มือจับยังเป็นสแตนเลสอยู่ โครงสร้างยังอลูมิเนียมอยู่ พวกนี้สามารถทำในราคาเหลือประมาณแบบ สองหมื่น สามหมื่น ไซส์ สองเมตรสี่ อะไรอย่างเงี้ย ยังคงทำได้ หรือถ้าอยากได้งาน สี่ห้า เมตร แต่ขอถูกเลย มะนาวแนะนำเป็นงานครัวเริ่มต้น แต่ก่อนจะไปดูงานครัวเริ่มต้น มะนาวขออนุญาตลูกค้าให้ดูนิดหนึ่ง เพราะว่าบางคนบอกว่า คือพี่ไม่รู้หรอกว่าวัสดุน้องเป็นยังไง แต่พี่อยากรู้ว่ามันแข็งแรงแค่ไหน อันนี้มะนาวนั่งให้ดู
ถ้าใครเห็นในเฟซนี่
ถ้าใครเห็นในเฟซอาจจะเห็นคลิปว่ามีน้องนาว น้องแมน น้องบูมสามคนขึ้นมานั่ง ลูกค้าบอกเพราะว่าอันนี้เป็นขาทึบหรือเปล่า น้องหลอกพี่หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวหนูหาขาโล่งให้ ขาโล่ง ขาโล่ง
ใครดูในเฟซมานะแล้วแบบสงสัยนะ
อ่ะ ขาโล่ง ขาโล่ง เอาจริงๆป่ะ ตัวในร้านทุกตัว ลูกค้าเราเดินนั่งกันหมด อันนี้ขาโล่งนะ ขาโล่งเลย เหมือนกัน นั่งเหมือนกัน พี่ช่างขึ้นไปยืนยิงตู้ลอย ลูกค้าบางทียืนซื้อของอยู่เหนื่อยๆ นั่ง มี น้องเด็กๆขึ้นไปยืน มี เพราะฉะนั้นเนี่ยงานพวกนี้หนูรู้ว่ามันเป็นงานที่ออกแบบมาสำหรับรองรับน้ำหนักอะไรที่มันเยอะนิดหนึ่ง หม้อแกงอ่ะมันไม่มีทางแบบ ครึ่งโลอย่างเงี้ย มันไม่ได้ แค่หมูก็ครึ่งโลแล้ว
สมมติหมูหันตัวหนึ่ง
หมูหันตัวหนึ่งเนี่ยก็คือเต็มที่แล้วก็หลายโลมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการรับน้ำหนักมันทำได้หมด แต่เดี๋ยวมะนาวจะพาไปดูว่าตัวไหนที่มันทำให้ราคาย่อมเยาได้ และราคาถูกได้ ถ้าเราต้องการครัวไซส์ใหญ่ๆอ่ะเรามี
เออเราก็มีนะ
เรามี ไม่ใช่ว่าร้านเราอ่ะ ขายแต่ของราคาแบบนี้
ยัดเยียดแต่ของแบบเฮ้ยต้องราคาแบบหลักหมื่น
คือต้องบอกก่อนว่าหนูมีครัวหลากหลายราคา แต่ต้องยอมรับว่าไอ้ครัวที่เราพยายามพาลูกค้าดูเนี่ย คือตัวที่ลูกค้าถามมาบ่อย คือตัวที่ลูกค้าสงสัยบ่อย คือตัวที่ลูกค้าซื้อบ่อยด้วย จริงๆถ้าขึ้นรีวิวให้ดูทุกบ้านเนี่ย คลิปนี้อาจจะประมาณสักสามชั่วโมงได้เลย <laughs> เพราะว่ามันมีรีวิวจริงๆ แล้วขายจริงๆ ไม่งั้นหนูแบบไม่สั่งมาขนาดนี้ ตัวที่หนูบอกว่าเป็นงานราคาเบาๆ เริ่มต้นอะอย่างนี้ สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาท พันกว่าบาท หนูมีให้เลือก ตู้กับข้าวราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามพันสองร้อยเก้าสิบ หนูมีให้เลือก อ่างล้างจาน พร้อมที่คว่ำด้านบนด้วย สี่พันสองร้อยเก้าสิบ หนูก็มีให้ หรืออยากได้หุ้ยมันไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย เอาเคาน์เตอร์ตัวนี้ดีกว่า พร้อมตู้นี้ด้วย เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้หมดตรงนี้ หรืออยากได้ตัวคันนี้ เมตรแปดสิบ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้บอกเลยว่าไม่เถียง อยากได้ไซส์สักเท่าไหร่ดี สามเมตร สี่เมตร
อ่าถ้าเราอยากได้แบบ
ซื้อตัวนี้วางเรียงต่อกันได้เลย สามารถทำให้ได้ แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นรุ่นแบบนี้หนูไม่สามารถเปลี่ยนสีให้ได้ ไม่สามารถเปลี่ยนหน้า top จากกระเบื้องให้เป็นหินแกรนิตได้ ไม่สามารถเปลี่ยนฝั่งอ่างจากขวาเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวาได้ จะมีงานเฉพาะตัวที่หน้าร้าน หรืออยากใส่ option ลิ้นชักเพิ่ม หนูเสกใส่ตัวนี้ไม่ได้ เพราะว่าฟังก์ชันโครงสร้างไม่เหมือนกัน
อันนี้เป็นโครงสร้างอะไร
อันนี้เป็นงานโครงสร้างเหล็กหุ้มด้วยอลูมิเนียม พูดกันตรงๆเลยนะ อันนี้แบบเรื่องจริงเลยหลังร้านเลย แล้วก็มือจับเป็นพลาสติกให้ แต่ถามว่างานพวกนี้ใช้ได้ไหม แน่นอนว่าหลายๆคนเคยใช้ ตัวมะนาวเองก็เคยใช้ขวดแบบนี้ ตอนเด็กๆ
ก็ใช้ได้อยู่นะครับ
จริงๆก็ยังใช้ได้ บ้านบ้านของคุณน้าก็ยังใช้อยู่ ซึ่งอันนี้คือขึ้นอยู่กับการดูแลของเราแล้วว่า เราจะดูแลน้องเขาได้อึดถึกทนแค่ไหน สมัยก่อนนะมันเป็นไม้ชานอ้อย ผนังผนึงอะไรแป๊บเดียวก็เปียก แต่สมัยนี้หนูอัปเกรดมาเป็นกระเบื้องให้ แต่งานมันก็จะไม่ได้เท่ากับพวก top แกรนิตเมื่อกี้
มันเลือกเลือกไม่ได้เยอะกว่า
เขาเรียกว่าเลือกได้น้อยกว่า option มีน้อยกว่า แต่ยังคงวัตถุประสงค์อย่างเดียวกันคือเป็นตู้ล้างจานก็คือตู้ล้างจานได้ เป็นตู้กับข้าวก็เป็นตู้กับข้าวได้ เป็นตู้วางถังแก๊สใส่เตาแก๊สก็ยังทำได้เหมือนกัน อยู่ที่ต่างกันวัสดุ เหมือนลูกค้าไปซื้อเสื้อผ้า
อ่า
ซื้อร้านตามตลาดตามตู้ทุนนี่ทุนพวกทั่วไป ตาม Shopee SHEIN ตัวละ เจ็ดสิบแปดสิบ ก็มี หรือจะไปซื้อในห้างร้านต่างๆ หลักตัวหนึ่งเนี่ยครึ่งหมื่นก็มีหมื่นห้าก็มี
ใส่ได้เหมือนกัน
ใส่ได้ทั้งคู่แต่อยู่ที่วัตถุประสงค์ของการใช้งาน เหมือนเวลาเราไปออกงานนะเธอ ถ้าเราไปออกงานราตรีเราก็ต้องตัดจัดเต็มหน่อย แต่ถ้าเราไปเที่ยวกับเพื่อนแค่เนี้ยแค่ห้างเนี่ยแล้วก็เอฟชุดมาเบาๆชุดละร้อยสองร้อยก็พอ
ไม่ใช่ว่า อ่าเราจะไปงานราตรีแต่เราไปซื้อเสื้อยืดกางเกงบอลไป
อ่ะไปดอทไปอย่างนี้มันก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันจะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนต้องการขนาดไหน ถ้าสมมติลูกค้าบอกเอาอย่างนี้ได้ไหม ไม่เอาเครื่องดูดควัน
อ่ะ
ไม่เอาเตา ราคาก็ถูกลง
เราจะลดประมาณเท่าไหร่
ไม่เอาตัวนี้ก็ถูกลง ราคาก็จะขึ้นอยู่กับตัวรุ่นนะ ประมาณ สองพัน ถึง เจ็ดพัน บางทีก็ลดเป็นหมื่นเลยแล้วแต่รุ่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้ประมาณไหนเพิ่มประมาณไหนเนี่ยสามารถพูดคุยสอบถามกันได้ หลายๆคนน่ะกังวลมากว่าถามแล้วต้องซื้อเลยไหม เอาอย่างนี้หนูเล่าเรื่องน่ารักให้ฟังคุณลูกค้าปรึกษากันมาตั้งแต่บ้านอะยังมีเสา วันวันที่วันที่คุยไม่มีรูปภาพเก็บไว้แล้วล่ะแต่วันที่คุยกันวันแรกอะลูกค้าส่งรูปตั้งเสาเอกเสาโทมาให้ดู
โอ้โห
ยังมีเครื่องไหว้อยู่เลย
อ่า
จนคุยกันจนสุดท้ายแล้วก็คือส่งเสร็จเรียบร้อย นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถพูดคุยกันได้ใช้เวลาสามเดือนหกเดือนครึ่งปีทักมาคุยได้จริงๆจริงๆหนูให้เวลาลูกค้าเต็มที่อยู่แล้วสโลแกนแล้วเราคือไม่บังคับขายขอแค่ลูกค้าซื้อไปแล้วพอใจถูกใจ
แต่ว่าเราปรึกษาไว้
ปรึกษาไว้
ปรึกษาไว้เฉยๆก็ได้แล้วบอกว่าเออน้องพี่ยังไม่ซื้อนะบ้านพี่ยังไม่เสร็จ
อ่า
เราเราไม่เคย
เราไม่เคยไม่เคยไม่ไม่ซีเรียสเราบอกว่าบอกลูกค้าเดินดูได้เลยเดินชมได้เลยอุ้ยไม่อยากให้น้องเดินตามเลยเครียดเดี๋ยวน้องกดดันเดี๋ยวกลัวน้องไม่ได้ยอดไม่เป็นไรจะเดินชมเองก็ได้ให้น้องเดินตามก็ได้เรามีให้หมดส่วนใครที่อยากได้ชิ้นไหนในนี้แล้วไม่สะดวกสั่ง แบบอุ้ยตัวนี้สั่งครัวมันใช้เวลานานประมาณสี่สิบวันจิ้มตัวหน้าร้านได้ทุกตัว
งั้นเราขอ
ขอหน้า
ดูตัวเริ่มต้นของงานแกรนิตได้ไหม
งานแกรนิตเริ่มต้นเริ่มต้นจริงๆต้องยกให้ไซส์เมตรยี่สิบเมตรยี่สิบแบบมีอ่างล้างจานก่อนคืออย่างนี้
แบบนี้
อ่ะเมตรยี่สิบแบบนี้เลยนะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย แต่ถ้าปรับเป็นเมตรห้าสิบ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย และถ้าปรับเป็นไซส์เมตรแปดสิบ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย เราบางทีเราไม่จำเป็นต้องซื้อยิ่งใหญ่มากทุกคนเราซื้อแค่ให้เราใช้แล้วโอเคก็พออย่างอันเนี้ย ลูกค้าคอนโดซื้อเข้าคอนโดเยอะมาก
อ่ะ
เพราะว่าอยู่คอนโดบอกไม่ทำกับข้าวเองหรอกน้องพี่ซื้อกินแกงถุงเป็นแกงแกะนี่
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เมตรยี่สิบนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย พร้อมอ่าง
เก้าร้อย
พร้อมก๊อก
เนี่ยครบเลย
ทุกอย่างตู้กับข้าว
ตัวข้าวมีด้วย
ตู้เก็บของผนังกระเบื้องข้างล่างความหม้อความอะไรเวลาอุ่นอาหารได้ความกระทะความจานได้เมตรห้าสิบเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เมตรแปดสิบเท่าไหร่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่างานเนี่ยถ้าดูในคลิปอย่างเดียวอ่ะบางทีมันไม่ตอบโจทย์
ต้องลองมาจับอีก
ต้องลองมาจับต้องมาเห็นตาเนื้อคล้ายๆผ้าตอนดูในรูปนะสวยมากชุดเนี้ย กดมาโอ้โหผ้าอะไรเนี่ยจริงๆใช้คำว่ามะนาวไม่ได้อยากให้ทุกคนเชื่อมะนาวหรือเชื่อคลิปทุกคลิปของร้านของเก้าเฟอร์นิเจอร์
ไม่เอาง่ายๆคือทุกคนไม่ต้องเชื่อใครเลย
ไม่ต้องเชื่อใครเลย
ลองมาดูดีกว่า
เดินมาดูที่ร้านแล้วเชื่อตาตัวเองเชื่อการตัดสินใจของตัวเองเพราะบางท่านก็ซื้อได้เลยในครั้งเดียวบางท่านก็
ไม่ต้องเชื่อคนอื่น
กลับไปคิดทบทวนแล้วก็ค่อยมากดสั่งก็ยังได้
ไม่ต้องเชื่อมะนาวไม่ต้องเชื่อคนอื่น
อ่าเชื่อตัวเองใช่เชื่อตัวเองดีที่สุดทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้งานด่วนตัวไหนยังไงจิ้มเลือกได้เลยนะคะตอนนี้คัดมาให้แบบเน้นๆมีทุกรูปแบบราคาตั้งแต่หลักพันยันแบบงานหลักหมื่นอยากได้ขนาดไหนหรือเห็นรูปรีวิวบ้านไหนแล้วสนใจ
เชื่อตัวเอง
inbox สอบถามได้เพจ Facebook Klong เก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูอะไรกันอีกสักหน่อยหนึ่งไหม อ่ะพาไปดูอุ้ยโซฟาหน้าร้านเหรอคะโซฟาหน้าร้านอ่ะไปไปเดี๋ยวพาไปดูกันโซฟาหน้าร้านมีแบบไหนบ้างอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าโซฟาตอนนี้มีสองโซนคือโซนใหม่ที่เราเปิดกันเมื่อกี้ต้นคลิปกับโซนเดิมคือโซนนี้ยังมีสินค้าอยู่อยากได้ชุดไหนสามารถแคปหน้าจอสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้ส่วนใครที่เห็นว่าร้านดูโล่งๆแปลกๆหนูกำลังสั่งของใหม่เข้ามาอยู่ กำลังเคลียร์แล้วก็สั่งของใหม่เข้ามาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจร้านหนูไม่ได้ยกไม่ได้หนีไม่ได้หายไปไหนยกไม่ได้แน่นอนนะคะอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันโอ้ my god วินนี่
สีเข้ม
สีคาปูชิโน่ มาแล้ว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ จากที่บอกว่ามีสี white wash ไป
ต้อง
อันนี้สีคาปูชิโน่
ต้องเป็นคาปูชิโน่แบบ Gen Z ด้วย
ยังไงอ่ะ
มาตาโกดี
เอ้ยอันนั้นพูดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวไปหาก่อนนะแต่รู้ว่ามีซุงซุงซุงอ่ะแน่นอนอันนี้สีคาปูชิโน่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะแก๊งตัววากาชิหกที่นั่ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ สี่ที่นั่ง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยังคงมีอยู่โต๊ะอะไรอีกดีน้องโกเบ โกเบยังมีอยู่นะยกเซต หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย พร้อมเก้าอี้หกตัวนะคะน้องรีวายนะคะยังมีอยู่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ น้องรีวายพร้อมเก้าอี้สี่ตัวนะคะมีอีกไหม มีอีกไหมจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอุ้ย อุ้ยลายนี้กลับมาลูกค้าจองเลยเหรอ ลูกค้าจากวัดต้นสนจองเรียบร้อยลายนี้ หายไปนานมากลายนี้
มีมีจะมีเข้ามาอีกไหมครับ
เดี๋ยวสั่งมาให้อีกเดี๋ยวมะนาวออเดอร์มาให้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะงานแบบพ็อปผินต่างๆเซ็ตคู่เซ็ตเดี่ยวมีให้หมดเลยโซฟาสวยๆฝั่งนี้ยังคงมาเดินเลือกเดินชมได้นะคะใครอยากเห็นน้องซันนี่น้อง color สีใหม่แนะนำโซนนี้เพราะว่าโซนนี้เนี่ยเราเอา color สีใหม่มาตั้ง เป็นไงคะ โซนเขาเรียกว่าโซนโซนใหม่อ่ะมีสองสีให้ดูคือน้ำตาลกับเทาอ่อนแต่โซนเก่าอ่ะมีสียีนให้ดู สวยปะ ดูแบบ modern มากและราคาให้ราคาเดิม แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปรับหลังได้ดึงลิ้นชักกลางนอนได้เหมือนเดิมฝากน้องไว้ด้วยสีใหม่ล่าสุดของเราหรือถ้าใครอยากเห็นน้องมิสซูรี่สีน้ำตาลของจริง มาดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้
หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ฝั่งนู้นมีสีเทา ฝั่งนู้นสีเทาฝั่งนี้สีน้ำตาล หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะคะเอาแล้วทำไมไม่ตั้งรวมกันฝั่งเดียวพี่จะได้ไม่ต้องเดินไกล ถ้าหนูตั้งรวมกันโซฟามันจะซ้ำรุ่นหนูเอาที่ไปตั้งรุ่นอื่นๆให้มันไม่ซ้ำและเอารุ่นนี้โชว์สีอื่นดีกว่าตรงโซนอื่นลูกค้าจะได้ดูแบบ แบบให้มันฉ่ำๆไปเลยนะคะทุกคนนะ
ละลานตามาก
แล้วลานตามมาครั้งที่แล้วเราพาลูกค้าไปดูน้องโซฟาตัวใหม่หรือยัง ตัวขาทองขอบทอง
ยังยัง
ยังใช่ไหมยังใช่ไหมเอามีของใหม่
ถามปุ๊บกำลังโหลด
กำลังโหลดเลยว่าเอ้ยหรือยังหรือยังเพราะว่า คือต้องบอกก่อนว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะหนูกับพี่แมนอ่ะถ่ายคลิปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นคลิปเล็กคลิปน้อยคลิปสั้นคลิปใหญ่แล้วหนูอ่ะพูดตรงๆถ้าเป็นแต่ก่อนอ่ะ เมื่อประมาณสักสองสักปีที่แล้วหนูยังจำได้แต่ตอนนี้ปริมาณคลิปมันเยอะขึ้นในต่อหนึ่งสัปดาห์
จะไลฟ์สด
มันเยอะมากมันมีทั้งไลฟ์สดคลิปสั้นคลิปยาวคลิปเล็กคลิปน้อยตอนนี้ของใหม่คือไม่แน่ใจแล้วว่าตัวนี้ถ่ายหรือยังถ่ายสำหรับคลิปนั้นหรือถ่ายสำหรับคลิปนี้หรือวันนี้เดินกับคนนี้แต่วันนี้จริงๆคืออย่างคนนี้ยังไม่ได้เดิน <laughs> ก็มีเหมือนกัน
งั้นขอเรื่องขอเรื่องโซฟา
โซฟานิดนึงค่ะ
ตอนนี้สั่งทำกี่วัน
สั่งทำตอนนี้ประมาณนะคะถ้ารวมคิวส่งโดยอะไรส่งก็ประมาณสี่สิบวันเหมือนกัน
ถ้าอยากได้เร็วๆอ่ะต้องต้องซื้อรุ่น
แนะนำว่าให้ซื้อรุ่นในสต็อกรุ่นในสต็อกก็พวกรุ่นขายดีเช่น Missouri Color Superior หรือว่าตัวที่อยากรู้ว่าตัวไหนมีสต็อกบ้างเนี่ย inbox มาได้น้องแอดมินเขาจะเช็คแบบ real time ให้ได้เลย
เรามาเดินที่นี่ใช่ไหมเดินหนักเดินกับพนักงานขาย
อ่า บอกน้องเลย
เอาน้องก็จะชี้เลย
พี่ขอรุ่นที่มีของเลย
ที่อยากได้เลย
เดี๋ยวลูกน้องเขาจะเช็คให้ว่ามีรุ่นไหนบ้าง
เนี่ยง่ายที่สุดแล้ว
อ่ะ
ที่ไม่อยากต้องซื้อ
ใช่เพราะว่าบางทีก็มีลูกค้าล่าสุดมาซื้อน้องมิสซูรี่สีเทาไปเหมือนกันเพราะว่าบอกว่าพี่อยากได้เลยนัดว่าส่งเลยอ่ะโอเคได้งั้นจัดไปค่ะหนูพาไปดูตัวที่มีของหรือถ้าบางตัวอย่างเงี้ยเรามีในสต็อกแต่เป็นคนละสีอย่างเงี้ยในสต็อกมีสีเทา ก็ทักเข้ามาได้นะคะนี่อันนี้ก็คือจัดได้น้องซูพิเลีย ตัวนี้ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ไซส์สองเมตรห้าสิบค่ะทุกคนส่วนโซฟาใหม่คือน้องคุณคนนี้ ใครอยากได้งานแบบ luxu โซฟามีขอบทองอะไรทองต่างๆอันนี้มะนาวเดี๋ยวเปิดตัวให้ในราคาแบบไม่เอี่ยมอ่องแล้วกัน แขนอย่างนี้ตกแต่งอย่างนั้นหมอนนี่คือเจ็ดใบนะจ๊ะ เจ็ดใบนะจ๊ะ option หน่อย อ่าอันนี้เป็นหนังนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วตัวนี้ไม่ที่สำคัญเลยเป็นงาน option แต่เป็นเนื้อ pocket spring เห็นปะ <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้โชว์เองนะ นี่อันนี้เนื้อ pocket ก็จะมีความนุ่มมากขึ้นราคาเปิดตัวให้เท่าไหร่ หนูให้ราคาแบบเจให้เน็ตๆเลยละกันสำหรับลูกค้า สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย
ไม่ถึงสาม
ไม่ถึง สามหมื่น ราคานี้ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย ไซส์ตัวนี้เหรอคะ คร่าวๆในสายตาก็อาจจะเกินสองเมตรห้าสิบไปนิดนึงนะ ประมาณ สองหก สองเจ็ด สองแปด ประมาณนี้แหละยังไง inbox มาก่อนได้เพราะว่ามันยังเพิ่งเปิดตัวจริงๆยังไม่มีป้ายราคาไม่เชื่อเดินเดินวนได้เลย
แต่แต่แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ทองแท้
แต่ไม่ใช่ทองแท้นะ ทองแท้ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าราคานี้ตอนนี้คือ เออถ้าใครจะมาขอนะคะตอนนี้ไม่ต้องเอาทองมาขอแล้วนะเอาเงินสดอย่างเดียวพอนะคะทองสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ
โอเคครับคนที่
นะ ที่ฟังอยู่นะคะ <laughs> คือ
บ้าน
<laughs> เอ่อเอ่อตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้จะแต่งงานยังไงแล้วค่ะ เพราะว่าค่าทองคือแบบ พุ่งทะยานมากเลยนะคะ ดาวน์รถได้เลยคันครึ่งคันเลยนะคะค่าทองอ่ะฝากไว้ด้วยละกัน แล้วก็ใครอยากดูงานโซฟาสีใหม่ๆ เราจะมีอัปเดตให้เรื่อยๆทุกสัปดาห์ ถ้าเข้ามาสัปดาห์นี้จะเจอ room สีนี้ นี่ room สีนี้ สีใหม่ อะไรนะคะ
ปกติจะเป็นส้ม
เป็นออกส้มแดงส้มแบบส้มเป็นผ้า Softex แต่อันนี้เป็นหนังนะคะ หนังนะคะ ชื่อเอสเบโซ หนังชื่อ ราคาเท่าเดิมค่ะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ฝากไว้ด้วยละกัน อันนี้เป็น feel นุ่มสบาย นอนเด้ง เอาเป็นว่าจบกันไปที่ตัวนี้ก็แล้วกัน เจอกันใหม่กับ Walk ไปเรื่อยครั้งหน้า อยากดูอะไร คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวหนูอัปเดตงานให้อีก แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับร้าน Klong9 เฟอร์นิเจอร์ ย้ำว่าเปิดบริการทุกวัน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ